สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนวิชา ภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะได้มาเรียนรู้กันในเรื่องของการอ่านสะกดคำและการเขียนสะกดคำนะคะในบทที่เจ็ดนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนักเรียนได้เรียนคลิปวิดีโอนะคะ ลิงก์ที่ครูเอหยิบยืมมานะคะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเจอกันแล้วนะคะ กับเสียงเพราะๆใสๆนะคะ ของครูเอนั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ กับครู surang vipativaporn นะคะ ครูเอเองนะคะ เด็กๆคะ ห่างหายกันไป หนึ่งสัปดาห์นะคะ ปิดเทอมสองสัปดาห์เนาะ เด็กๆได้ปิดเทอมไปแล้วสองสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามนะคะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้นะคะ การลืมกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอหลากหลายสไตล์นะคะ ให้เด็กๆได้ศึกษานะคะ สำหรับอาทิตย์นี้เจอกันนะคะ กับครูเอค่ะ ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วนักเรียนก็เปิดในหน้า เจ็ดสิบสองค่ะ อ่านสะกดคำนะคะ เด็กๆเปิดหรือยังคะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ เด็กๆมาเลยค่ะ มาซินะคะ คำแรก มออามาซออิซิ มาซินะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า ใช่ไหมคะ มา พยัญชนะคือตัวมอมาสระอา อะสะกดว่ามออา อ่านว่ามา ซิ พยัญชนะต้นคือซอโซ สระคือสระอี สะกดว่าซออี อ่านว่าซิ รวมกันแล้วก็จะได้คำว่ามาซิใช่ไหมคะ คำที่สองหึหึ ตัวแรกนะคะ พยัญชนะเหมือนกันเลยนะคะหึหึตัวนี้นะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวหอหีบ สระคือสระอึนะคะ หออึหึ อีกตัวหนึ่งอีกคำหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ หอหีบนะคะ สระอึหออึหึ ก็จะได้ว่าหึหึนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าปุปะ พยัญชนะสระสะกดว่าอ่านว่า ปุ มีพยัญชนะคือตัวปอปลาสระอุ อ่าสะกดว่าปออุได้ว่าอ่านว่าปุ คำว่าปะนะคะนักเรียนดูค่ะพยัญชนะคือปอปลาสระคือสระอะสะกดว่าปออะ อ่านว่าปะ รวมกันแล้วก็จะได้คำว่าปุปะนั่นเองค่ะ อันนี้คือการอ่านสะกดคำพร้อมกับการแยกส่วนประกอบนะคะ ว่าพยัญชนะสระ มีตัวอะไรบ้างนะคะพยัญชนะอะไรสระอะไรนะคะ ตรงนี้ค่ะเรามาดูในหน้าเจ็ดสิบสามต่อเลยค่ะ หน้าเจ็ดสิบสามนะคะคำต่อคำแรกในหน้าเจ็ดสิบสามคือคำว่าฮือฮือ พยัญชนะต้นนะคะคือหอนกฮูกสระอือนะคะนักเรียนคะสระอือถ้าไม่มีตัวสะกดอยู่ข้างหลังจะต้องนำออ่างมาเคียงคู่ด้วยใช่ไหมคะ สระอือมีออ่างเคียงสะกดว่าฮออือฮือ อีกคำหนึ่งก็เหมือนกันค่ะฮอนกฮูกพยัญชนะต้นสระอือนะฮออือฮือ เรามารวมกันได้คำว่าฮือฮือต่อไปนะคะเรามาดูคำว่านะจ๊ะนะคะ พยัญชนะต้นคำแรกคำว่านะก็คือนอหนู สระอะ วรรณยุกต์ไม่มี นะคะอันนี้จะเพิ่มเติมตรงวรรณยุกต์มาละ สะกดว่านออะนะนะคะ จ๊ะนะคะพยัญชนะต้นคือจอจานสระอะวรรณยุกต์คือรูปตรีรูปตรีนะคะคือเลขเจ็ดเล็กนะคะ จออะจะไม้ตรีจะได้คำว่าจ๊ะนะคะจออะจะไม้ตรีจ๊ะนะจ๊ะนะคะเวลาที่เราจะ สะกด คำที่มีวรรณยุกต์เราจะต้อง สะกดตัวสามัญก่อนนะเช่นคำว่าจออะจะต้องมีจะก่อนนะคะถ้านักเรียนเป็นจออะไม้ตรีจะนักเรียนจะได้ศูนย์คะแนน ถ้าจะได้หนึ่งคะแนนนั้นจะต้องเป็นจออะจะ ไม้ตรีจะนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะต่อไปค่ะแม่จ๋า คำนี้ค่ะสองคำนี้มีวรรณยุกต์ทั้งคู่เลย เรามาดูคำว่าแม่ก่อนนะคะพยัญชนะคือมอหมาสระคือสระแอ วรรณยุกต์คือรูปเอกสะกดว่ามอแอแม่ไม้เอก แม่ ต่อไปจ๋าค่ะพยัญชนะคือจัวจอจานสระอา วรรณยุกต์ไม้จัตวาก็คือเลขบวกนะคะเลขบวกเลข เราสะกดว่าจออาจาไม้จัตวาจ๋า ก็จะได้คำว่าแม่จ๋านะคะเด็กๆดูนะคะ คำที่มีวรรณยุกต์จะต้อง เขียนนะคะสะกด สามัญก่อนสามัญก็คือไม่มีรูปให้เราเห็นนั่นเองอย่างเช่นคำว่าแม่ก็มอแอแม่ก่อน ถ้านักเรียนเป็นมอแอไม่เอกแม่นักเรียนจะไม่ได้คะแนนแต่ถ้าเป็นมอแอแม่ ไม่เอกแม่จะได้หนึ่งคะแนน จออาไม่จัตวาจ๋านี่ศูนย์นะคะแต่ถ้าเราเขียนว่าจออาจาไม่จัตวาจ๋านักเรียนจะได้หนึ่งคะแนนนะคะเรามาดูหน้าต่อไปค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำนะคะ คำนี้เป็น ฝึกอ่านด้วยเขียนคำด้วยนะการเขียนนั้นครูจะให้เป็นแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะเรามาฝึกอ่านพร้อมกันก่อนนะคะคำแรกนะคะ ปุปะ ปออุปุ ปออะปะปุปะ คำที่สองเรียนอ่านตามครูนะคะนออะนะจออะจะไม่ตรีจะนะจะ ต่อไปค่ะ มออะมะฟอไอไฟ มะไฟ ยอไอใยบออัวบัวใยบัว ตออัวตัวมอเอียเมียตัวเมีย ขอเอียเขียไม่เอกเขี่ยดออูดูเขี่ยดู ผออูผูไม่โทผู้ดออีดีผู้ดี สออีสีดออาดาสีดา ออาอาตออีตีไม่จัตวาตี อาตี พออีพีไม่เอกพี่กอเอเกไม่จัตวาเก๋พี่เก๋ จอเอเจไม่ตรีเจจออูจูเจจู ทออูทูไม่เอกทู่ทออือทือไม่เอกทื่อทู่ทื่อ รออือรือไม่โทหรือหออาหาหรือหาฝออาฝาชออีชีฝาชีดออีดีจอไอใจดีใจ สอไอใสไม่เอกใส่ฝออาฝาไม่เอกฝามออือมือฝา ใส่ฝ่ามือ ทออือถือ ดออีดี ดออีดี ถือดีดี มออีมี รอไอไรไม่เอก ไร่ นออานา มีไรนา ยออายา กอแอแกไม่โท แก้ ขอไอไข่ไม่โท ไข้ ยาแก้ไข้ ต่อไปเราจะมาอ่านเป็นคำนะคะ อ่านเรียนอ่านตามครูนะคะ เป็นคำปุปะ นะจ๊ะ มะไฟ ยายบัว ตัวเมีย เคียดู ผู้ดี สีดา อาตี พี่เก๋ เจ๊จู ทู่ทื่อ หรือหา ฝาชี ดีใจ ใส่ฝ่ามือ ถือดีๆ มีไรนา ยาแก้ไข้ นักเรียนไปฝึกอ่านแบบสะกดนะคะ ให้คล่องนะคะ แล้วครูจะให้เรียนมาสอบอ่านนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูนะคะ อัดคลิปเลยใครพร้อมแล้ว อัดคลิปวิดีโอตรงนี้เลยนะคะ ส่งมาค่ะ ห้าคะแนนนะคะ ปุปะ ปออุปุ ปออาปะ ปุปะ นออานะ จออาจะ ไม่ตรีจะ นะจ๊ะ แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านสะกดแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า คำค่ะ สิบเก้า คำนะคะ สิบเก้า คำนะคะ ไปฝึกมานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนสะกดคำนะคะ การเมื่อกี้เราฝึกอ่านแล้วต่อไปเราจะเป็นการเขียน เป็นการเขียนสะกดคำในข้อที่หนึ่งครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าปุปะ เวลาคิดนักเรียนเขียนสะกดคำก็เป็นปออุปุ ปออะปะ ก็รวมกันจะได้คำว่าปุปะแบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่สองนะจ๊ะ นออะนะ จออะจะ ไมตรีจ๊ะ จะได้คำว่านะจ๊ะ นักเรียนก็มารวมด้วยนะคะ ยกตัวอย่างคำที่สาม ใยบัว นะ ยอไอยาย บออัวบัว ใยบัว นักเรียนเขียนแบบนี้นะคะ การเขียนสะกดคำค่ะ ต่อไปเรามาดู แบบฝึกหัดกันค่ะ วันนี้ครูเอกจะให้นักเรียนเขียนสะกดคำแบบนี้เลยนะคะ แต่จะเป็นคำอะไรนั้นมาดูกันค่ะ นักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนกลับมาดูการเขียนสะกดคำที่ครูยกตัวอย่างนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ แบบฝึกหัดเขียนสะกดคำค่ะ นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เขียนวันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนโจทย์ว่าแบบฝึกหัด เขียนสะกดคำนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อที่หนึ่ง มาทั้งหมดเลย มะไฟนะคะ ก็แบ่งออกเป็น เวลานักเรียนสะกดเหมือนกับตัวอย่างข้างบนเมื่อกี้นะคะ สะกดว่ามอะมะ ฟอไอไฟ มะไฟ เราจะใช้ทั้งหมดสี่บรรทัดด้วยกันนะคะ มะมะหนึ่งบรรทัด ไฟหนึ่งบรรทัดนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูยกเมื่อกี้เลย ตัวเมีย ตออัวตัว มอเอียเมีย ตัวเมีย เขี่ยดู ขอเอียเขี่ย ไม่เอกเขี่ย อีกบรรทัดหนึ่งก็เป็นดออูดู ก็จะได้คำว่าเขี่ยดู แบบนี้นะคะ เด็กๆไปฝึก อ่าน แล้วก็เมื่อนักเรียนอ่าน สะกดคำได้ นักเรียนก็จะเขียนได้ตามที่นักเรียนได้อ่านมานะคะ การทำแบบฝึกหัดนี้ง่ายๆเลยนะคะ เราอ่านแบบไหนเราก็เขียนสะกดแบบนั้นนะคะ ผู้ดี ผออูผู ไม่โทผู้ ดออีดี ผู้ดี แบบนี้นะคะ อาตี ออาตออีตี ไม่จัตวาตี อาตี พออีพี ไม่เอกพี่ กอเอเก ไม่จัตวาเก๋ พี่เก๋ จอเอเจ ไม่ตรีเจ จออูจู เจจู ทออูทู ไม่เอกทู่ ทออือทือ ไม่เอกทื่อ ทู่ทื่อ ทั้งหมด แปด ข้อนะคะ นักเรียนคงทำได้นะคะ ถูกทุกคนแน่นอนค่ะ และอย่าลืมนะคะ แบบฝึกหัดนี้ ในบทในเรื่องของการอ่านสะกดคำนี้นะคะ มีทั้งแบบฝึกหัดเขียนสะกดคำและให้นักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ที่ทั้งหมด สิบเก้า คำที่อยู่ในสไลด์นะ ฝึกอ่านเขียนคำตรงนั้นนะคะ นักเรียนไปฝึกอ่านสะกดมาให้คล่อง เมื่อเรียนคล่องอัดคลิปส่งครูได้เลยค่ะ ส่งครูรายบุคคลเลยนะคะ ส่งมาที่ ไลน์ส่วนตัวครูเอได้เลยค่ะ หรือจะในกลุ่ม ไลน์ห้องก็ได้ค่ะ เมื่อใครพร้อมแล้วนะคะ สอบเก็บคะแนนการอ่านนะคะ ใน ฝึกอ่านเขียนคำนะคะ ก็จะมีคำว่า ปุปะนะจะมะไฟใยบัวคำนั้นนะคะทั้งหมด สิบเก้า คำ เด็กๆไปฝึกให้คล่องอัดคลิปวิดีโอและส่งได้เลยนะคะ วันนี้ฝากนักเรียน ด้วยในเรื่องของการอ่านการเขียนสะกดคำนะคะ อ่านมากรู้มากอ่านน้อยรู้น้อยนะคะ ไม่อ่านเลยก็ไม่รู้อะไรเลย แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ